สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจาก ทานอาหารเที่ยงเสร็จนะครับตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว พัก1 ชั่วโมงให้อาหารมันย่อยนะครับ วันนี้รสชาติเผ็ดจัดจ้านทุกอย่างนะครับ แกง อะไรนะ ผัดพริกแกง หน่อไม้ปลาหมึกหน่อไม้นะครับ ของพิเศษทั้งนั้นโอ้โห แต่ได้กำลังนะครับ เพราะว่า เครื่องแกงเนี่ยมันทั้งมีทั้งกระชายทั้งขิงทั้งข่านะครับฆ่าโควิด ช่วงนี้ก็ โควิดนี่ยัง รุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ ใครได้ฉีดวัคซีนไปแล้วก็ ดี หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ผมยังไม่อยากฉีดนะครับ เพราะว่าผมไม่มี อัตราการเสี่ยงนะครับ แล้วผมจะไม่รู้จะไปฉีดทำไมนะครับผมอยู่ป่าอย่างเงี้ยผมอยู่กับสมุนไพรนะครับ แต่คนที่ ต้องได้ฉีดก่อนเขานะ ต้องเป็นพวกที่ เขาเรียกเหมือนด่านหน้าครับด่านหน้าคืออะไร คนที่อยู่ในเมือง ในเมืองคือใคร ที่ว่าต้องน่าจะได้ก่อนเขาแต่เขาไม่ได้นะครับ คือพวก เก็บขยะพวกพระ พวกที่มีสุ่มเสี่ยงนะครับเขาน่าจะได้มากกว่านะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมเข้าใจในคนที่ได้เนี่ยมันจะเป็นพวก พ้องเขาอะพวกพ้องเขานะครับ แต่คนที่มีอัตราเสี่ยง ทำไมไม่ให้เขาก่อนนะครับ นี่แหละคือ ปัญหา ที่แก้ไม่ถูกทางไม่ถูกต้องนะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับ พวกที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับ แจกยาโควิดเนี่ยครับ คุณต้องคัดกรองก่อนนะครับว่า ใครที่มีอัตราการเสี่ยงโควิดที่จะต้องให้เขาก่อนนะครับ ไม่ใช่ให้กับตัวเองก่อนให้กับพวกพ้องก่อน ผมว่ามัน <laughs> แก้ไม่ถูกต้องนะครับ อย่างว่าผมเนี่ยมันอยู่ด้านหลังอยู่ในเขาในป่านะครับ เอาละ ก็ว่าเป็นตามกรรมตามเกม นะครับ วันนี้ที่สัญญาไว้ตั้งแต่รอบเช้าแล้วที่เราไปเอา ต้นอู่โลกหรือว่าต้น ส้มกบนะครับไปได้มาแล้วสมใจแล้ว ตอนบ่ายบอกว่าจะขึ้นเขาไปไกลเลย ไปเอา หลายๆอย่าง ที่มีประโยชน์ แปลกหายากและมีประโยชน์นะครับ อันไหนหาง่ายผมจะไม่เอามาครับ มันหาง่ายอยู่แล้วไม่รู้จะมาทำไม แต่ ก็ไม่ไปละ จะไปใกล้ๆดีกว่าเพราะว่า วันนี้ ลูกสาวลูกชาย จะมาหา จะมาเอากระชายไปนะครับไปแจก เพื่อนๆหรือญาติๆกันอยู่ในเมืองนะครับ ในหมู่บ้านเลย ไปกด ออด แจกกระชายให้เลยกระชายขาวนะครับแต่ฟ้าทลายโจรผมมี ใส่กระถางไป กดกระดิ่งแจกในหมู่บ้านเลยผมอยู่ หมู่บ้าน การกนก ในเมืองนะครับ ซื้อไว้หลายปีแล้วให้ลูกๆเต้าเขาอยู่ ผมหนีมาอยู่ป่า ที่มาเลบูนะครับ ก็เลยจะไปใกล้ๆนี้เพราะว่าตอนไปเอา ส้มกบเนี่ยไปเจอ สมุนไพรที่ <laughs> ผมเคยแต่งเพลงเอาไว้นะครับ คือเครือหมาน้อยเครือหมอน้อยนะครับ จะมีท่อนหนึ่งที่ผมแต่งเอาไว้นะ ท่อนไหนวะ เครือหมาน้อยเคยกินกันบ่ต้มปลาคอแปะสะจำเจ้า มีข้าวเหนียวกระติบหนึ่งก็พอแล้วจำกับเจ้ากับพริกกับผัก นั่นแหละครับ ไปหาเอาเพลงแซบอีสานแซบสกาของการสกานะครับผมทำไว้เป็น แนวสกา อีสานนะครับ ก็สนุกดี ทีนี้ มันมีประโยชน์ยังไงครับเครือหมาน้อย ที่จะไปเอาเนี่ยครับไปไม่ไกลเดี๋ยวไปด้วยกัน ก็ มันทำได้ทั้ง ของขนมคาวหวานนะครับ ทำเป็นอาหาร รากมันก็มีประโยชน์มากมายเดี๋ยวได้มาแล้วมาดูกันมาดูลักษณะใบกันนะครับ ไป ตามการสการมาดูเครือหมาน้อย เครือหมอน้อย ชื่อหนึ่งเรียกกุงขเหมา โอ้ยหลายชื่อนะครับสมุนไพรเนี่ย ครับเอาจำหลักๆมันจำใบจำต้นจำราก จะดีกว่านะครับ จำชื่อ ไม่กี่อย่างก็พอแล้วอย่าไปจำเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะสับสนไปสับกับ อย่างอื่นอีกนะครับ โอเคตามการสการมาครับผม หลัง เที่ยง โอเค ตามมา ใกล้ถึงละจุดหมายอันนี้คือรอย ผมเองนะครับมานั่งกิน มังคุดนะครับแล้วก็เอาเปลือกตากแดดไว้ นี่ก็คือ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเปลือก มังคุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีประโยชน์ยังไง นะครับผมก็ เอามาทิ้งไว้เนี่ยตากแดดไว้เดี๋ยวก็มาเก็บเอา ก่อนที่ฝนจะตก เดี๋ยวเราไปทำอะไร แก้อะไรเดี๋ยวมาบอกกันนะครับเดี๋ยวเราไปเอาดูเครือหมาน้อยกันก่อนนะครับ ไป อันนี้ลูกน้องก็ตามมาเยอะ ไป น้องแตงโมมานี่แล้ว กับน้องแน่งน้อย ก็จะมาเขาลูกเดิมนะครับ เพราะว่าไปเจอ สิ่งที่เราต้องการนะครับ นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยเก็บไปดู ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับตัวนี้ ก็แปลกเหมือนกัน ต้นเปล้าอันนี้เนี่ยอันนี้ต้นเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเรื่องสรรพคุณต้นเปล้านะครับผมจะพาไปดู เยอะมาก จงกระเจียวก็เยอะนะครับ แล้วก็จะมี เพียบเลยเครือมาหลงเดี๋ยวไป อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหอยู่แย่มาก ความประโยชน์อุดสูของคนมาเที่ยวป่านะครับ เอามากินกันแล้วมาทิ้งอย่างเงี้ย นี่ อะไรกันเนี่ย ทิ้งขยะบนเขา ประยศ ดู ถุงกาแฟก็มี นี่นะครับ เข้าป่าเข้าเขามาพวกนี้ต้องโดน เจ้าป่าเจ้าเขาลงโทษ ให้มันสะสม ผมว่าน่าจะใช่นะครับ แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ต้องมีขนนะครับ มีขนไหมเนี่ย ทำไมไม่มีขน แต่ใบเหมือนกันนะครับ นี่แหละสมุนไพรทำให้งง นี่นะครับเครือหมาน้อยเนี่ย นี่นะครับ จะขายของ ไม่ใช่เครือเขาหลง เนี่ยครับ ว่านเมตตามหานิยม คนรักคนหลง เครือเขาหลง เครือสาวหลง แล้วก็มีว่านหูช้าง เยอะ เป็นป่านะครับ เนี่ยใบเหมือนเนปเปอร์ น้อยเจออะไร ไล่งูให้หน่อยนะ แถวนี้งูเหลือมเยอะนะครับ อ้าวเจอว่านอีกแล้วคล้ายๆกับ ลิ้นงูนะครับ คล้ายว่านลิ้นงู แป๊บแป๊บแป๊บ แล้วก็ หน่อไม้เดี๋ยวขุดหน่อไม้ไปกินด้วย แล้วนี่คือต้นอะไรเอ่ย นี่เม็ดมันนะครับ นี่ต้นมัน ต้นเขานะครับนี่ต้นมัน ดูใบแรกจะเป็น แฉก แต่ใบต่อไปก็จะเป็นลายอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าต้นอะไร โอ้ยหน่อไม้ขึ้นเยอะเลย แกงหน่อไม้อีกแล้วเรา แล้วก็นู่น ว่าน มหาการ ตีนหุ่ม โอเค เครือหมาน้อยอยู่ไหน หาเครือหมาน้อยกันนะ นี่หรือเปล่า ใช่น่าจะใช่นะมีขน เครือหมาน้อยเจอแล้ว ผมว่าใช่แน่เลย อย่าไปคั้นน้ำดู โอเคครับเดี๋ยวจะขุดเครือเขาหลงไปด้วย แล้วก็แถมด้วย กระชายป่ากระชายขาวป่านะครับ ข้างบนนะครับ หมาน้อย <laughs> มาหาเครือหมาน้อย เอาไอ้หมาน้อยมาด้วย อันนี้มันป่าเครือเขาหลงเลยนะครับเนี่ยเต็ม กับตีนหุ่งเยอะมาก แล้วก็ว่านมหาการว่านสากเหล็ก อยู่กันไม่ทั่วนะครับแล้วก็ หน่อไม้ก็กำลังขึ้น โอ้ ได้เป็นเข่งนะหน่อไม้ถ้าจะเอานะครับ มีอะไรอีก ผักตีนนก หรือว่าต้นสวอง เอ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นลิ้นงูนะครับ ป่านี้งูเยอะ ก็เลย เขาเลยตั้งชื่อว่าลิ้นงูมั้ง งูเยอะ แต่ ถ้าไปตรงไหนงูเยอะๆผมเอาหมามาด้วยนะครับ <laughs> เพื่อความปลอดภัย ใช่ไหม โอ้นกเยอะนะครับ ต้นอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้นะจะเป็น ขิงป่านะครับอัน นี้เดี๋ยวขุดไป พวกนี้สมุนไพรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ จูงนางโอ้โห จูงนางก็แบบดูดอกเหรอ เธอใช่ว่านจูงนางหรือเปล่า ดูดอกนะครับกล้วยไม้ดิน ใครสนใจ ทักมานะครับ การสกาจัดให้ ว่านจูงนางใบมัน นี่คือ เอาไปสกัดทำน้ำมันนะครับ จูงนางเพียบเลย ทางนั้น ขึ้นกับ ต้นไผ่นะครับขึ้นด้วยกัน อ้าว เจอแล้วไอ้ส้มกบโอ้โหสาหาตั้งนาน นี่ ครับ ก้านก็จะเป็นสีแดงๆนี่นะครับอูโลก เจอแล้วนี่ต้นใหญ่ใบใหญ่ อูโลกนะครับ หรือว่าคนโกส้มกบ เดินไปเดินมาเยอะมากนะครับสมุนไพรโอ้โห อ่ะเดี๋ยวขอเวลาขุดกันก่อน แล้วก็จะมีนุ่นหญ้าลิเภานะครับเดี๋ยวพาไปดูหญ้าลิเภา เขาอยู่แบบไหน ที่คนใต้เขาไปสานตะกร้านะครับหญ้า มันเหนียวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม้ป่า หัวกินได้ครับ นี่คือหญ้าลิเภานะครับ อย่าไปจำสับกับผักตีนหุ่งนะครับมันคล้ายกัน หญ้าลิเภา เหนียวมากนะครับเนี่ยผมเอามาพันกล้วยไม้ เดี๋ยวค่อยมาเอา โอเคเดี๋ยวขอเวลา ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะ อาจจะพูดเบาไปนะว่ากินข้าวใหม่ๆจุกแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอเวลาขุดเราไปดูกันที่บ้านนะครับ โอ้ยกลับมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาคุยกันตรงอ่างอาบน้ำ ของการสกา เจอปัญหาอีกแล้วครับท่าน เครือหมาน้อย หรือใบคล้ายๆกันเยอะเลย อันไหนกันแน่ รอบเช้าก็เนี่ยไปเอาตัวนี้มา คิดว่าเป็นเครือหมาน้อยนะครับ แต่มันไม่ค่อยมีขนนะครับ ดูในข้อมูลบอกมันขนเต็มเลยทั้งขอบทั้งอะไร ผมก็ลองเอามาขยี้น้ำดูมันก็ เป็นวุ้นเหมือนกันนะครับ กะว่าจะเอามาทาหน้าละให้หน้าเนียน นะครับ หน้าใครเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ต้องใช้ ใบเครือหมาน้อยนะครับมาขยำแล้วก็ ทานะครับ ตอนแรกผมจะลองแล้ว เลยยังไม่แน่ใจเดี๋ยวตอนบ่ายไปดูอีกว่ามันใช่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวหน้าพังนะครับ นี่แหละคือ สมุนไพร ต้องเข้าใจนะครับว่ามันใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า ใบมันคล้ายกันเยอะนะครับ อย่างนี้ก็ใบ เป็นรูปหัวใจเหมือนปีกผีเสื้อเนี่ย มันก็คล้ายกับใบ กิ่งกลางดงนะครับ ไม่ต่างกันเลย นิดหน่อยนะครับโค้งเหมือนกันเลย แต่กิ่งกลางดงข้างหลังใบจะมี ร่างแหนะครับละเอียด แต่นี่จะมีก้าน เป็นวงกลมเหมือนลูกบาสนะครับ กลมๆตรงนี้ เหมือนลูกบาสเหมือนลูกโลกอะครับ นี่ผมขยำละแต่อันนี้กิ้งกลางดงนะครับ หรือเท่า หนังหยาบหำหยาบอะไรนะครับที่เขาเรียกกัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่คู่กันใกล้ๆกัน แต่เป็นต้นยังเล็กอยู่ แต่นี่ผมว่าใช่ พอดูรากแล้วมันใช่นะครับ ผมเอาดินมาด้วยเพื่อจะเอาดินมาก๊อปปี้ ดินนี้ผมก็จะเก็บไว้นะครับแล้วก็จะมาดูว่า มันมีอะไรมั่งในดินเนี่ย แล้วเราก็จะ ทำการก๊อปปี้แล้วก็ปลูกเข้าไป อันนี้มีขน ใบเหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่มันเล็กอยู่ยังไม่เป็นรูปหัวใจ ใบมีขนเหมือนตามตำราที่เขาบอก เดี๋ยวผมจะเอามาขยำดู เนี่ยมีขนขอบใบมีขนหน่อย เนี่ยผมว่าอันนี้เครือหมาน้อยนะครับ ท่านผู้รู้ก็ถ้าดูคลิปนี้ก็ คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ ก่อนที่ผมจะลองด้วยกับตัวเอง เพราะว่าสมุนไพรผมต้องลองกับตัวเองก่อนนะครับถึงจะมาโพสต์ได้ว่ามันมี สรรพคุณยังไง บางอย่างก็ยังไม่ได้ลองหรอกแต่ ข้อมูลมีก็พูดไปตามนั้นนะครับ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้เป็นไม่รู้จะไปลองทำไม อย่างนี้น่าจะลองนะครับ หน้าเนียนขาวใส นี่คือ น่าจะเป็น ว่าน เครือหมาน้อยนะครับเป็นเครือ แล้วรากมัน ที่ดูในตำรามันใช่ไหมคล้ายเลย โอเคเดี๋ยวผมจะไปขยำน้ำดู แล้วก็จะเก็บไว้ ขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีแถมอีกตัวหนึ่ง ที่ดูในคลิปที่ผ่านมานะครับนี่ก็คือ เครือเขาหลง หลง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 นี่นะ จะแบอยู่กับดิน รากเขาจะ ถ้าไปเจอต้นไม้เขาจะเลื้อยขึ้นไป นี่นะครับไม้สมุนไพรมหัศจรรย์เครือเขาหลง ผัวรักเมียหลงเพื่อนรักเพื่อนหลง ไม่หลงไปบ้านอื่นนะครับ เนี่ยเครือเขาหลง ใครอยากได้ ทักมา จัดให้ โอเคครับ สำหรับ คลิปตอนบ่าย ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลูกมาหาละ ลูกสาวลูกชายจะมาเอากระชายไป ปลูกไปแจก นะครับสำหรับคนในเมืองเขาหาไม่มี กระชายบ้านก็หมดแล้ว นะครับเหลือแต่กระชายป่าก็ หลอมแหลม ชาวบ้านเอามาเอาวันละ40-50 โลนะครับ โล หลายร้อย โอเคอันไหนที่ชาวบ้านเขาหากันผมไม่หาไม่อยากไปแย่งเอาครับ โอ้ผมไม่ใช่คนแถวนี้ โอเค ละเครือเขาหลง สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับในช่วงบ่ายเดี๋ยวตอนค่ำ ตอนเย็นๆ อาจจะมี อะไรมาคุยกันนะครับ ก็ สมุนไพร มีทั้งประโยชน์ คุณโทษมีนะครับถ้าใช้ให้ถูกต้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประโยชน์น่าจะมีไม่มากก็น้อย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วย ได้เจอกันในคลิปหน้าอีกว่า จะสนุกแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะ ไปไกลๆ หาของแปลกๆรับรองสนุกไม่มีที่สิ้นสุด ตามมา ตามการสกามาล่าสมุนไพร สุดขอบฟ้า กับการสกาอินเดียนาโจน <laughs> สวัสดีค่ะ จุกรู